มุมนี้ไม่มีเลยเหรอ มีไหมคะ ด้านบนมีไหมคะคุณพี่บัตร credit card ไม่มีเคลี้ยงมาเลย
โอ้โห
เคลี้ยงมาเลย
เดินเดินลงมาก็ได้ครับไม่ต้องวิ่งลงมานะครับ
เออ บอกว่าอย่าไม่รู้อ่ะเคลี้ยงมาก่อนโชว์เป็นหลักฐานแล้วก็ให้มาทีหลังวันนี้
อ่าอ่ามีแล้ว
อ๋อนี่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 โอเค
พี่พี่ครับผมขอบคุณมาก
โอ้โห
ผมมางานเนี่ยผมต้องการคนแบบนี้ปรบมือให้หน่อยครับ
กราบงามๆสักหนึ่งที เออโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าเรียนเชิญค่ะมีกล้องถ่ายรูปไหมคะ อ๋อมีโอ้มีกล้องส่วนตัวละเออดี
นี่นี่เอามาบวกกันได้ไหมเป็นหมื่นหนึ่งครับ
โอ้ไม่ได้
เอาเหรอ
ดึงไปแต่หนึ่งท่านเออ
เอาเหรอครับผมอยากให้คนแรกสักหมื่นหนึ่งจังเลยเขาเป็นคนใจกล้ามาก
อุ้ย จริงป่ะจริงนะ
ได้ไหมได้ไหมครับ
อ่ะ ได้ไหมคะมองหน้ากรรมการนิดนึงค่ะ
ได้ไหมครับ ได้ผมตัดสินใจให้
ได้โอเคได้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะโอ
ขอบคุณมาก
้ย กราบขนาดนี้ใครไม่รักก็เวอร์แล้วล่ะเอ
ขอบคุณมาก
อ กราบขนาดนี้กอดขนาดนี้เอาให้รู้กันไปสิเออโอเค
ครับ
อ่ะอีกเก้าท่านสุดท้ายค่ะที่มี
เออ เอาบัตรเดิมนั่นแหละวนเลยครับวนวนเลยครับอ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อ
มีไหมคะด้านนี้ค่ะบัตร credit card ลองดูเลยค่ะ
เครดิตอะไรก็ได้เร็ว
เอาเร็ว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 เวลามีน้อย
สักหน่อยสักหน่อย
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อะไรคุณนัทต้องบอกก่อนว่าพอคุณนัทสวมกอดปุ๊บไปเข้าไปสวมกอดต่อไปทอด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 ไป
ครับ อ๋อเป็นอ๋อเหมือนเวลาแบบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยต้องแตะต้องแตะใช่ครับ
เออเป็นลูกโซ่ไปลูกโซ่ไปอย่างนี้หรือเปล่าเออมีไหมคะ
มา คนที่สองแล้วขอบคุณครับ
เออ อ่า อันนี้ไม่ใช่เวียนมาใช่ไหมคะอ๋อไม่เวียนไม่เวียนโอเคโอเคได้ค่ะโอเค
ไม่เวียนคนละใบผมเห็นแล้ว อ่าแต่คนที่สองห้าพันแล้วกันนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอยากจะกอดไหมครับ
เออ
นานๆทีผมจะมีงานออกทีหนึ่งช่วงนี้ซ้อมละครเวทีทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับ
เออเออเออ เออ นานๆจะเจอตัวจริงเป็นๆแบบนี้เลยเพราะปกติช่วงนี้บอกซุ่มเก็บตัวเลย
ครับ ใช่ครับซ้อมละครเวทีทุกวันเลยครับ
อ่ะ ตอนนี้แจกต่ออีกเจ็ดรางวัลสุดท้ายค่ะที่มี credit card นะคะย้ำเลยว่าใครก็ตามที่ถือ
ครับ
credit card อยู่มาโชว์รับสิทธิ์ได้เรามีการมอบสิทธิ์ให้ ห้าพัน บาทตรงนี้เป็นการครอบคลุมทำหมดเลยก็ได้เนาะแล้วก็มีการเข้ามารับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณนัทได้เลยเออมีไหมคะ
ครับ ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหม
อีกเจ็ดท่านสุดท้าย ไม่มีเลยเหรอท่านนี้
เรามีอย่างอื่นนอกจาก credit card ไหมหรือว่า credit card อย่างเดียว
เออ เอาเป็น credit card หรือกุญแจรถยนต์ก็ได้
กุญแจรถยนต์
เออง่ายไหม
ยังไงคือแค่มีกุญแจรถยนต์
แค่มาโชว์เฉยๆจะเป็นเบนซ์
อ้าวแล้วไง
บี เอ็ม สปอร์ตอะไรได้หมดยกเว้น บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่เอา
บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ต้องใช้กุญแจมั้งคะ
เออ Honda Wave ไม่เอาเอา Honda ปกติธรรมดาทั่วไปนะคะเออ
กุญแจรถกุญแจรถ
เออกุญแจรถยนต์ด้วยค่ะไม่ใช่จักรยานยนต์นะคะเออท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้คุณแม่อยู่ไหนคะลูก
เออ อ่า
คุณแม่ขอเรียนเชิญคุณแม่นิดนึงค่ะเรียนเชิญค่ะ
คุณแม่ด้วยไหมครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปน้องไหมคะไม่ถ่ายรูปน้องเหรอคะ อ๋อไม่ถ่ายน้องไม่อยากเป็นคนเรื่องหน้าโอเคเดี๋ยวมอบให้แล้วกัน
อ๋อ แต่ว่าเรียกให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่คุณแม่น้องอะไรคะ ฮะ น้องที
น้องที
อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะน้องทีเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปทางด้านัล่างแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร บ เอ้น้องทีถ่ายรูปยังลูก
น้องทีถ่ายรูปไหมลูกถ่ายไหม
ถ่ายรูปไหม ถ่ายไม่
อุ้ยไม่เธอเชิดเธอเชิดเธอเลิศ
ไม่ก็ไม่
อาเชิญค่ะเชิญค่ะกุญแจรถยนต์ค่ะ
กุญแจรถยนต์
เอามามามา
อ่ะ
อีก หกรางวัลสุดท้ายอ่ะ
มาแจกครับผม
แจกแล้วกันนะคะหนึ่งรางวัลตรงนี้
คนจะแจกดึงยาก
ดีไหมคะบัตร credit card บัตร credit card ค่ะมาเลยค่ะ บัตร credit card มีไหมคะไหนดูสิ
มีกุญแจรถมีกุญแจรถ
อ๋อ
แหมพอกุญแจรถเรามาใหญ่
อ่าโอเคได้ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะคุณชายเราก็อย่าเวียนนะคะขอรบกวนนิดนึงแล้วกันเนาะเออ เออมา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 
อ่ะ
กุญแจรถยนต์หรือบัตร credit card ค่ะไหนเอ่ยอ๋อโอเค
กุญแจรถท่าเดินสวยมากครับ
เออชมอยชอยนิดนิดนึงนะคะ
อ่า ครับถ่ายรูปไหมครับ
โอเค มามามาอีกหกรางวัลสุดท้ายค่ะที่มีกุญแจรถยนต์หรือเป็นบัตร
ขอบคุณครับ
credit card ก็ได้ค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีบัตร credit card ครับ
อ่าเรียนเชิญค่ะบัตร
อ่าเอากุญแจรถก่อน
credit card อ่าเรียนเชิญค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะถ่ายรูปไหมคะคุณพี่ไหนคะกล้องอยู่ไหนคะ
มีมีมีกล้องส่วนตัวมาไหมครับ
เอากล้องส่วนตัวมีไหมอ่ะมีโทรศัพท์มือถือมีกล้องไหมคะอ๋อเดี๋ยวถ่ายด้านล่างแล้วกันเนาะโอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อเดี๋ยวถ่ายให้เขาบอกเพื่อนถ่ายให้เพื่อนถ่ายให้ได้ได้ได้คิดว่าละร้อยพอเนาะทำมาหากินช่วงนี้แต่ช่วงกอบโกยพอดีช่วงน้ำท่วมนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฝั่งนี้
อามามามาอีก เวียนไหมเวียนไหมไม่เวียนเนาะโอเค
สรุปว่าเวียนมาตั้งแต่ใบที่สองแล้วเราจับไม่ทัน
เออ เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเออเอามามามาอ่ะมาอีกห้ารางวัลสุดท้ายค่ะที่มี credit card หรือว่ามีกุญแจรถยนต์ก็ได้นะคะเอาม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 า
ขอบคุณครับ ไม่เวียนใช่ไหมครับ
อันนี้คง อ่าไม่เวียนนะคะ เขาบอกมีเจ็ดใบเวียนไม่ซ้ำหรอกพี่ เอามามามีไหมคะบัตร credit card หรือกุญแจรถยนต์โอเคเชิญค่ะ
ครับ โอ้ย
อะไรคะ
หนูมีบัตรเครดิตแล้วเหรอลูก
คุณแม่อยู่ไหนคะลูก เออตอนนี้น่าคบหามากนะคะน้องอะไรเอ่ย น้องมีเล็ก น้องแพร
น้องแพรว
ว
น้องแพรวไปไปเที่ยวไต้หวันกันอีกไหมลูก
น้องแพร อะไรนะคะ
นี่เคยไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอคะที่ไหนเอ่ย
ใช่เคยไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวที่ไหนมาคะ
ไต้หวัน
สนุกไหมคะ พี่ Natthew น่ารักไหมคะ
เออ โอ้
ไหนแม่สอนมาดีจังเลยแม่ไหนครับ
เออ
อ่ะแจกแจกแจก
เขาบอกในคนนี้เป็นคนที่น่าคบมากเพราะมีเครดิตตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ อ๋อจริงครับจริงครับ
เออคนนี้มีเครดิตตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างนี้คบได้นะคะเออโอเคขอบคุณค่ะ
น้องแพรวถ่ายรูปไหมลูก ถ่ายรูปไหมลูกมามาถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปไหมคะ อ่า อ่ะกล้องอยู่นี่นะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่านนั้นบนนะคะพยายามมองดีๆแล้วกันกล้องมีสองทุกตัวนะคะเออเอามามาอีกสี่รางวัลสุดท้ายกุญแจรถหรือบัตรเครดิตด้านนี้ค่ะ
อ่ะ สี่รางวัลสี่รางวัล อ่ะ
โอเคเชิญค่ะ มาค่ะมาค่ะ เอากล้องนี้กล้องนี้นะคะสามห้าเจ็ดเก้าด้านบนนะคะ เอ บี ซี ด้านล่างนะคะทางด้านล่างก็พยายามมองนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับกล้องเอาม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 า
ครับ เหลือกี่รางวัลครับ
อีกสามรางวัลค่ะเชิญค่ะคุณแม่อยู่ไหนคะลูก เอาคุณแม่อยู่นี่นะคะเชิญค่ะอ่าเชิญค่ะลูกค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ อีกสองรางวัลสุดท้ายค่ะขอเป็น credit card ละกันค่ะบัตรเครดิตบัตร credit card อีกสองรางวัลสุดท้ายค่ะ
ครับ อีกสองรางวัลเท่านั้นอีกสองรางวัลเท่านั้น
ขอเป็นบัตร ใช่ค่ะ บัตร credit card มาเลยค่ะมีไหมคะถ้าวันนี้ใครรู้ตัวถือ credit card อยู่นะคะมาโชว์รับสิทธิ์เดี๋ยวเราจะให้เลยอีกสองรางวัลสุดท้ายโชว์ปุ๊บรับปั๊บแจกฟรีทันทีเขาทดลองทำอะไรก็ได้อะไรคะอะไรคะโวกเวกโวยวายโอ้ยตายแล้วน้องเปิด
มา มีอีกไหมมีอีกไหมมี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 ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
อ๋ออ๋อไหนไหนใครมาก่อนได้ก่อนมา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 เอ
อ่า
อเวียนไหมล่ะเวียนไหมล่ะเวียนไหมล่ะ
ครับ เวียนไหมครับ
เออไม่เวียนจริงๆอ่ะเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รู้งาน
ไม่น่า ไม่เวียนจริงๆนะครับ หรือเปล่า
<laughs> เอออ่ะมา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 โอเค อีกหนึ่งรางวัลสุดท้ายคุณพี่ขอเชิญด้านบนเลยค่ะ
ครับ
คุณพี่มีกล้องไหมคะ กล้องอยู่ไหนคะคุณพี่กล้องกล้องอ๋อหนูต้องถ่ายให้ใช่ไหมคะ โอ้ยคิดเบาๆคุณพี่ ใบละร้อย
โอ้
เออนะเบาๆช่วยน้ำท่วมนิดนึงละกันนะตกตกนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะถ่ายให้ค่ะ ดีนะใช้ไอโฟนอยู่
เออเราแบบทำงาน
จริงๆใช้สามสามหนึ่งศูนย์นะเออเพิ่งจะเปลี่ยนนะเพิ่งจะเปลี่ยนอ่ะโอเค
มา
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะยังไงเราก็ลงทะเบียนด้านในนิดนึงละกันค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้คุณ Natthew ของเรานะคะฝากบอกผลงานแล้วก็ฝากบอกให้รับละกันนะคะว่าทำอย่างไรนะคะถึงมีสภาพผิวดูดีแบบนี้แล้วก็ให้ติดตามผลงานจากคุณ Natthew นั่นเองด้วย
ครับผมก็เอาเทคนิคเรื่องดูแลสุขภาพก่อนนะครับไม่ว่าจะร่างกายจิตใจหรือว่าผิวพรรณนะครับก็สิ่งที่สำคัญก็คือผมว่าอย่างสภาพจิตใจเนี่ยเราพยายามทำตัวให้ไม่เครียดหรือว่าเวลาเราเครียด
ค่ะ อ่า มันจะได้เหรอคุณนัทพอไม่เครียดมันก็ไม่ได้สิ
อ่านี่ มันไม่ได้ใช่ไหมครับ
เราต้องหาเงินหาทองต้องทำงานหากินจะปัญหากับแฟนอีกอะไรอย่างนี้
อ่าเวลาสมมติถ้ามีเรื่องเครียดเนี่ยก็สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานอดิเรกผมว่านะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อน
อ๋อ อ๋อ
ให้เหมือนกับว่าให้ร่างให้จิตใจเราเหมือนแบบได้โบยบินไปที่อื่นบ้าง
ผ่อนคลายมากขึ้น
ใช่ครับผมอาจจะหาเวลาไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยบ้างนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยผมอยากให้ทุกคนหนึ่งเลยออกกำลังกาย
อืม อืม
นะครับผมสองก็คือการดื่มน้ำแล้วก็การนอนแล้วก็อย่างที่สามเลยเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับอาจจะต้องหาตัวช่วย
อืม คือถ้าเกิดเวลาพักผ่อนมันน้อยเกินไปอะไรอย่างนี้
เช่นการทำทรีทเมนต์ ใช่ครับผมอาจจะต้องหันมาหาตัวช่วยทำทรีทเมนต์หรือว่านี่เลยนะครับที่ SlimmingPlus นี่ก็ได้นะครับผมก็ที่นี่มีหลายโปรแกรมให้ทุกคนได้เลือกเป็นตัวช่วยให้ทำให้ทุกคนดูสวยงามดูดี
ดูออร่ามากขึ้น
ใช่ครับผม
แม่ต้องบอกกันก่อนว่าคุณของเราเขาบอกว่าอยู่แถวบางกะปิ
ครับ
เจอบ่อยนะ
ครับ
เหมือนเจอบ่อยและเดินผ่านบ่อยมากใช่
จริงเหรอเจอครับก็ไป่ไปบ่อยครับ
ใช ไปบ่อยเนอะแต่ว่าเขาบอกวันนี้อยากจะเข้ามาทดลองผลิตภัณฑ์นะคะเหมือนคุณ Natthew ก็ไม่ยากอย่างที่บอกไปว่าเขาหาตัวช่วยเพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อยนิดด้วยเนาะไหนจะต้องถ่าย
ครับ ครับ
music ด้วยหรือว่าน้องเพลงนะคะซ้อมละครอย่างนี้ปุ๊บทำยังไงดีจะออกกำลังกายก็เวลาก็น้อยเหลือเกิน
ครับผม ซ้อมละคร ใช่
จะไปออกกำลังชั่วโมงนึงมันก็เหนื่อยเนาะ
อืมอาจจะต้องหาตัวช่วย
เพราะเวลาต้องแบบนอนหาตัวช่วยเอาละกันยังไงที่บอกไปว่าวันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ตัวช่วยใหม่ให้คุณนะคะมารับสิทธิ์ทดลองทำได้เหมือนคุณ Natthew นั่นเองด้วยอ่ะฝากผลงานละกันค่ะคุณนัท
ครับผม ครับก็ฝากละครเวทีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมปริศนา
อืม
The Musical นะครับ ช่วงนี้ซ้อมทุกวันจริงๆ แล้วก็ผมคิดว่าแฟนๆของปริศนาเนี่ย
อืม
ได้ดูมาหลายเวอร์ชันแล้วล่ะแต่ยังไม่เคยดูเวอร์ชันที่เป็นละครเวทีอย่างแน่นอนก็
โอ้มันดูน่าตื่นเต้นและน่าติดตามนะ
ใช่ครับผมก็ลองไปดูกันนะครับรับรองว่าสนุกมากๆแล้วเพลงเพราะมากๆจริงๆเพลงนี้แต่งใหม่หมดเลยนะครับ
อ่า อันนี้คุณนัทเล่นเป็นตัวอะไรอะคะ
เล่นเป็นประวิตรราชพัลลภครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ชายประวิตร
ใช่ครับก็สนุกครับเป็นตัวละครที่สนุกมากครับเขาเป็นเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากทีเดียวก็ทำให้เวลาผมไปซ้อมละครก็รู้สึกสนุกไปด้วยก็อย่าลืมมาดูกันนะครับวันที่สิบหก
แม่ ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเดือนมีนาคมครับผม
ใช่แล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมเลยนะคะสามารถติดตามคุณนัทได้นะคะกับละครเวทีนั่นเองด้วยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะคุณของเราไปพักสักครู่หนึ่งแล้วกันแล้วก็ใครที่บอกต้องการถ่ายรูปคู่ทางด้านล่างก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญละกันนะคะไปติดตามได้ทางด้านล่างนั่นเองด้วยตอนนี้ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ๊ แฟนคลับล้นหลามจริงๆอย่างนี้ไม่รักได้ไงใช่ไหมแล้วตอนนี้ค่ะก่อนจะจากกันไปเนี่ย